มดขึ้นอาหารแมวอีกแล้ว น่าเกลียดมากเลยอะ วันนี้เราจะไปลองอีกหนึ่งวิธีว่าวิธีนี้มันจะช่วยได้ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้อีฉันก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆในการป้องกันมดขึ้นอาหารสัตว์จะเป็นยังไงนั้นเราตามไปดูวิธีการ ป้องกันมดขึ้นอาหารสัตว์เลยดีกว่านะคะ ยัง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 ไม่ได้เติมให้เลยใจเย็นๆถ้าทางนายจะหิวแล้วนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก็จะมีถ้วยอาหารแมวเนาะเอ่อแล้วแต่สะดวกเลยนะคะแต่ว่าให้ใช้เป็นเอ่อภาชนะที่แบบว่ามันเป็นหลุมแบบนี้เนาะมันจะง่ายต่อการป้องกันมดนะพริกก็ใช้เอ่อถาด ถาดอะไรก็ได้อะที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วอะเราเอามาลอง เอามาลองก้นนะคะลองแบบลองแบบนี้อันนี้เป็น อันนี้เป็นถาดที่แบบว่าคิมเขาผสมสี ผสมสีแล้วก็ปั้นเป็นตุ๊กตาเนาะเราไม่ได้ใช้แล้วเราก็เลยเอามาล้างแล้วก็ทำความสะอาดเพื่อที่จะลอง ลองของที่ว่าเราจะป้องกันมดนะคะเพื่อนๆ แล้วโดยปกติอะ พริกก็จะวางแบบนี้เลยเนาะจะวางแบบ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็แล้วก็เทอาหารให้แมวเลยจริงๆแล้วมดมันก็ไม่ได้มากินอาหารแมวทุกวันนะเพื่อนๆ แต่เวลามันมากินน่ะมันเป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญมากเวลามันมาแต่ละทีนั่นคือมันมาแบบเต็มถาดเลยอ่ะอืมมันไม่ใช่ว่ามันมาตัวสองตัวเพราะฉะนั้น พริกก็เลยจะมาหาทางป้องกันมันดีกว่ารำคาญนะคะเพราะว่าเวลาเราเทอาหารให้แมวกินเนี่ยบางครั้งบางทีสัตว์เขาไม่สามารถที่จะกินหมดในครั้งเดียวแต่เขาจะใช้วิธีการเล็มไปเรื่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไม่ให้มดมันขึ้นนะคะเพราะว่าถ้ามดมันขึ้นแล้วมันแลดูดูแบบสกปรกไปเลยอะดูไม่สะอาดอะคือถ้าอีฉันเห็นมดมันขึ้นอาหารอาหารแมวหรืออาหารหมาเนี่ยอีฉันจะไม่ค่อยอยากให้แมวหรือหมาน่ะ กินอาหารที่ว่ามันมีมดตอมแล้วเนาะแต่ว่าส่วนมากแล้วอีฉันจะเททิ้งเลยนะคะ เรามาหาวิธีป้องกันกันดีกว่าเนาะ ดีกว่าที่เราจะเอาอาหารสัตว์ ไปเททิ้งนะคะในยุคโควิดแบบนี้มันต้องประหยัดเนาะแล้วอาหารสัตว์มันไม่ใช่ราคาถูกๆนะเพื่อนๆ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะเกลือนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้พริกจะทำวิธีนี้ นี่เราเอาอันนี้ออกก่อน เอาอันนี้ออกก่อนเนาะ แล้วเราก็จะใส่อันนี้ข้างล่างนะคะ ใส่ไปใส่ไปเยอะๆเลยก็ได้เพื่อนมันจะได้อยู่ได้นานๆเนาะ หมายถึงว่าเวลาเราใส่เกลือลงไปเนี่ยเกลือมันก็จะละลายบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่กว่ามันจะละลายหมดมันก็อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใส่เยอะๆอะนะ นี่ ตามด้วย จานแมวนะคะเพื่อนๆนี่เราก็จะใส่อย่างนี้เลย อย่างนี้ แล้วเราก็จะเติมด้านนี้ให้มันเต็มๆ <coughs> โอ้ยเสียงก็แหบ นี่นะคะ <coughs> มันเป็น มันเป็นสูตรที่ฉันคิดคิดค้นขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆ <coughs> เพราะว่าที่นี่มดเยอะ <coughs> เพื่อนๆสามารถ เอาเกลือมาใส่ให้มันเต็มจนถึงนี้ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ให้เต็มให้เต็มจนถึงขอบนี้ได้เลยนะคะ เกลือมันเหลือแค่นี้นะคะเพื่อนๆ <coughs> ก็เลยใส่ได้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเอ่อ พรุ่งนี้เช้าอีฉันจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่า มดมันมาหรือเปล่าแต่ว่ามด ไม่น่าจะมานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าถ้าเธอมานี่เธอก็เก่งเกินไปละเดี๋ยวเอ่อ <coughs> พรุ่งนี้ อีฉันไปซื้อเกลือมาเพิ่มนะคะ ไปซื้อเกลือมาเพิ่มแล้วก็จะเอามาเทใส่ให้มันได้สักแบบ เนี่ยให้มันเต็มนี้เลยนะคะ เพื่อที่ว่ามดมันจะไม่สามารถที่จะเดินข้ามมาหา จาน อาหารได้นะคะถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนๆอีฉันแนะนำให้ใช้เกลือที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ เกลือเม็ดใหญ่ๆนะราคาถูกๆหน่อยนะเพื่อนๆเออแบบนั้นนะใช้ดีหรือถ้าเพื่อนๆมีเอ่อถาดอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ลึกกว่านี้ก็จะเป็นอะไรที่ที่ดีกว่านี้เนาะอันนี้อีฉันมีแค่ถาดนี้ที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอะนะก็เลยเอาถาดนี้มาลองจริงๆถาดนี้ใช้งานมาได้นานแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> จริงๆแล้วอะจริงๆแล้วมดอะมันก็ขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่าอีฉันน่ะ คิดหาวิธีไม่ออกนะคะไม่รู้จะทำยังไงเวลามดขึ้นอาหารก็เอาไปเททิ้งโอเคเราก็จะเติมอาหารสัตว์ลงไปเลยนะคะ อ่ะ กินได้ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่า มดจะขึ้นไหมแต่ถ้าจะให้ชัวร์ๆนะ อีกสามวันอีกสามวันมาดูกันว่าจะมีมดขึ้นไหมแต่ว่าตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ อีฉันจะถ่ายเก็บเอาไว้เรื่อยๆว่ามีมดมาไหมแม้แต่ตัวเดียวอีฉันก็จะถ่ายนะคะเพื่อนๆอ่าว่ามีมาไหม เดี๋ยวถ้ายังไงเรามา เรามาดูกันอีกทีนึงก็คือวันที่สามเนาะ ว่ามันจะมีมดมาไหมเอ่ย ถ้าสองวันมันก็น้อยไปหนึ่งวันมันก็น้อยไปเอาเป็นว่าสามวันละกันเนาะ วันนี้ก็ครบสามวันแล้วเนาะว่าก่อนอื่นก็คือจะให้ดูก่อนนะว่า ไม่มีมดนะคะ วันที่หนึ่งวันที่สอง อีฉันก็เติมอาหารอยู่นะคะแต่ว่าไม่ไม่มีมด เข้ามาในจานอาหารแมวนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ เจ้านายกินเหลือไว้แค่นี้นะคะ ส่วนน้ำ ส่วนน้ำ นางกินหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเติมนะคะสรุปว่าการที่เราเอาเกลือใส่ไว้ในถาดอย่างนี้มดไม่สามารถที่จะขึ้นมากินอาหารได้นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าจะให้อีฉันแนะนำนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถาด กับจานอาหารแมวควรจะอยู่ห่างกันสักประมาณ ประมาณประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยประมาณประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ย ประมาณประมาณสองนิ้วอ่าประมาณสองนิ้วสองนิ้วถึงสามนิ้วนะคะจะดีมากสมมุติว่าจานอาหารแมวอยู่นี่เนาะ ก็ พื้นที่ที่ว่าเราใส่เกลือก็ให้มันให้มันยาวมาสักประมาณนี้อะไรเงี้ยนะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเราจะไม่ต้องห่วงไม่ต้องมานั่งคิดตามหลังไม่ต้องมานั่งพะวงด้วยเนาะ แต่อีฉันจะให้ดูเอ่อ ถ้วยขนมแมวที่ว่าไม่ได้ใส่เกลือเอาไว้นะคะ เดี๋ยวอีฉันจะ อีฉันจะให้ดูนะคะว่ามันมีมดไหม นี่นะคะ อันนี้คือ ถ้วยที่ว่าเรา ไม่ได้ลองเกลือลองอะไรไว้คือเราวางไว้โดยปกตินะคะอันนี้มันเป็นถ้วยขนมแมวนะคะเพื่อนๆ ก็ เป็นอันว่าเข้าใจกันนะคะก็คือว่าสรุปแล้วก็คือการใส่เกลือไว้แบบนี้มดจะไม่สามารถ ขึ้นได้นะคะ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้อีฉันด้วยนะคะและแชร์ไปให้คนที่เขาไม่รู้ด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ นี่นะคะอีฉันก็คือต่อวันอีฉันจะเทอาหารไว้ประมาณนี้
ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่มีโอกาสได้เข้ามาชมคลิปของอีฉันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อีฉันทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้อีฉันก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ